ตัวเอง เดี๋ยวเนี้ยเขาจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งชื่อดังอร่อยมาก
อุ๊ยน่ารักจังเลยอะรู้ว่าเขาชอบกินก็หาแต่ร้านอร่อยมาให้ตลอด
แหมไม่น่ารักกับแฟนอ่ะจะให้น่ารักกับใครละจ้า เอ๊ะว่าแต่คันหน้าทำไมขับช้าอย่างนี้เนี่ยเต่ากัดล้อแล้วมั้ง
ตัวเองใจเย็นๆสิคันหน้ามันเปิดไฟเลี้ยวอยู่ เดี๋ยวมันก็คงเข้าซอยแหละ
เอาเปิดไฟเลี้ยวก็ต้องเลี้ยวดิ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ย โอ๊ยขับอะไรของมันเนี่ยอย่าให้เจอตัวนะเว้ยใช่ไหมที่รัก เอ้ย
บอกแล้วไงว่าให้ใจเย็นๆดูสิเนี่ยเจ็บหัวไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้
ใจเย็นๆก่อนนะครับ ครั้งนี้ถือว่าโชคดีนะ ที่ไม่เป็นอะไรมาก
โหเจ็บขนาดนี้จะให้ใจเย็นๆได้ยังไง
เดี๋ยวเขาเป่าให้นะ
ไม่ต้องมายุ่งเลย
เรื่องการแซงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ การขับรถแซงของผู้ใช้รถใช้ถนนในปัจจุบัน มีการใช้วิธีการแซงอย่างผิดวิธีอย่างมากมายมหาศาลครับ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ตามมาอย่างมากมายด้วยเช่นกัน ซึ่งโดยแท้ที่จริงแล้วนะครับ ถ้าเราปฏิบัติอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์และกติกามารยาทบนท้องถนน ตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ ปัญหาและอุบัติเหตุต่างๆ ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับจะมาขออธิบายวิธีการขับแซงรถต่างๆ อย่างถูกต้อง การใช้ทางจราจรร่วมถึงทางแยกหรือวงเวียนต่างๆ อย่างถูกวิธีครับ และควรนำไปปฏิบัติเพื่อให้ติดเป็นนิสัย จะได้ไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุตามมาภายหลังครับ
ฟังไว้เลยนะ
จ้า
การขับรถแซงหรือผ่านขึ้นหน้าบนทางจราจร 1. ผู้ขับขี่จะแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น ต้องให้สัญญาณไฟล่วงหน้าแล้วนับ 1001 1002 1003 ให้ครบ 3 วินาทีก่อนที่จะแซงเสมอ เพื่อความปลอดภัย และเพื่อให้รถคันหลังรู้ว่าจะแซง มองด้านหน้ารถและกระจกมองหลังเสมอ ว่ามีรถกำลังแซงหรือสวนทางมาหรือเปล่า เมื่อผู้ขับขี่รถที่สวนมาคันหน้า ให้สัญญาณไฟตอบแล้วจึงแซงขึ้นหน้าได้ 2. ถ้าผู้ขับขี่ที่จะถูกแซงขับรถช้าหรือมีความเร็วต่ำกว่ารถคันอื่นๆที่ขับมาในทิศทางเดียวกัน ต้องยอมให้รถที่มีความเร็วสูงกว่าผ่านขึ้นหน้าไป โดยให้สังเกตสัญญาณขอแซงจากรถคันที่อยู่ข้างหลังผู้ขับขี่ 3. เมื่อผู้ขับขี่ข้างหลังขอทาง ผู้ขับขี่ที่กำลังจะถูกแซงต้องลดความเร็วของรถลง และขับชิดซ้ายไว้ เพื่อให้รถที่จะแซงขึ้นหน้าสามารถแซงได้อย่างปลอดภัย 4. ผู้ขับขี่ไม่ควรแซงรถทางด้านซ้าย เว้นแต่ในกรณีดังนี้ 1. การขับรถแซงด้านซ้ายนั้นจะทำได้เมื่อไม่มีรถอื่นตามมาในระยะกระชั้นชิดและมีความปลอดภัยเพียงพอ 2. รถที่จะถูกแซงนั้นกำลังเลี้ยวขวาหรือให้สัญญาณว่าจะเลี้ยวขวาแต่ถึงอย่างไรนะครับก็ไม่ควรแซงซ้ายครับเพราะเป็นจุดที่ใกล้กับขอบทางเป็นจุดที่อาจไม่ได้ปรับสภาพถนนไว้ดีพอครับเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้ประสิทธิภาพในการควบคุมรถลดลงครับอีกทั้งเป็นจุดที่ผู้ขับขี่รถด้านหน้าเรามองเห็นเราได้ยากอีกด้วยครับ 5. ห้ามขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในกรณีดังนี้ 1. ห้ามแซงเมื่อรถกำลังเข้าที่คับขันขึ้นสะพานขึ้นทางชันหรืออยู่ในทางโค้ง 2. ห้ามแซงเมื่อฝนตกมีหมอกควันหรือฝุ่นที่ทำให้มองไม่เห็นทางข้างหน้าได้ 3. ห้ามแซง ก่อนถึงทางข้ามทางแยกทางร่วมวงเวียน หรือทางเดินรถไฟในระยะ30 เมตร 4. ห้ามแซงเข้าไปในช่องเดินรถประจำทาง
โอ้ข้อห้ามเยอะอย่างเงี้ยแล้วผมจะแซงไงพี่
ถ้าหากเราจะแซงจำไว้ว่าการคาดการณ์สถานการณ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับ กรณีต้องการแซงมองสังเกตสภาพจราจรป้ายจราจรหรือเส้นแบ่งเลนถนนให้ดีครับเส้นทึบสีขาวสีเหลืองห้ามแซงห้ามเปลี่ยนเลนการขับรถแซงในเส้นทึบมีโทษปรับสูงสุด 1,000 บาทนะครับ ก่อนแซงประเมินสถานการณ์ให้ดีดูให้แน่ใจว่ามีระยะห่างระหว่างรถคันที่วิ่งสวนมาเพียงพอแซงแล้วต้องมีที่หลบฉุกเฉินได้ทั้งตัวคุณและรถคันที่สวนมา สิ่งสำคัญนะครับสำหรับการแซงที่ปลอดภัยก่อนแซงให้มองกระจกส่องหลังมองกระจกมองข้างมองให้ไกลครับระวังอาจมีรถเร่งแซงมาจากแถวหลังสุดไม่หักเข้าซ้ายหรือขวาเร็วจนเกินไปดูเป็นลักษณะปาดหน้าครับทำให้รถคันที่ถูกแซงต้องเบรกหรือหักหลบเสียการควบคุมและเมื่อแซงแล้วนะครับให้รักษาระดับความเร็วไว้และอย่าลืมปิดสัญญาณไฟเมื่อกลับเข้าเลนแล้วครับไม่ควรแซงรถมากกว่า1คันนะครับเพราะจะทำให้ระยะในการแซงยาวขึ้นอาจจะเสี่ยงต่อการชนประสานงากับรถที่วิ่งสวนมาได้ครับเราไม่ควรแซงซ้ายวิ่งไหลทางให้ระวังนะครับหากเจอสภาพถนนไม่ดีเป็นหลุมบ่อมีเศษเหล็กฝาท่อระบายน้ำหรือวัตถุไม่พึงประสงค์จากเศษซากของการเกิดอุบัติเหตุอาจทำให้รถของเรายางแตกหรือเสียหลักพลิกคว่ำได้นะครับและหากมีรถจอดเสียอยู่ริมไหลทางอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงได้ครับ
แล้วคนที่ขับตามหลังเราถ้าจะแซงเราต้องขับยังไงอะพี่
เมื่อผู้อื่นแซงเรานะครับให้เราลดความเร็วของรถลงครับและเบี่ยงรถชิดขอบทางเล็กน้อยเพื่อให้รถที่จะแซงขึ้นไปข้างหน้าสามารถแซงได้อย่างปลอดภัยครับ
เข้าใจไหม
จ้า
ใช่ครับ และอย่าแซงเมื่อรถที่เรากำลังจะแซงจู่ๆชะลอลงนะครับให้เรามั่นใจซิก่อนครับว่าเขาชะลอความเร็วลงเพราะอะไร เช่นรถด้านหน้าหยุดหรือมีอุบัติเหตุ หรือต้องการชะลอให้คนข้ามถนน การแซงโดยที่เราไม่แน่ใจต่อสถานการณ์ข้างหน้าอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขณะแซงได้นะครับ โดยสรุปก็คืออย่าแซงบนถนนที่คุณมองไม่เห็นจุดที่คุณจะไป อย่าแซงบนถนนที่ไม่มีทางให้หลบและถ้ามีสิ่งผิดปกติก่อนจะแซงหรือทางดูไม่ชัดเจนไม่ควรแซงนะครับ
โอเคครับ ว่าแต่เรื่องการแซงซ้อนล่ะพี่
เรื่องการแซงซ้อนเป็นเรื่องที่อันตรายและห้ามประมาทเลยนะครับ เป็นเรื่องของการคาดการณ์อุบัติเหตุกล่าวคือเมื่อเราขับรถสวนกันในเลนทั้งสองฝั่งและเราเป็นรถฝั่งที่วิ่งสวนมาครับเราเห็นว่ามีรถแซงขึ้นมาตรงหน้าให้นึกเสมอเลยนะครับว่าด้านหลังรถที่เราเห็นว่ากำลังจะแซงขึ้นมาอาจจะมีรถแซงตามมาอีกคันเสมอครับ ให้เราเบี่ยงหลบไปชิดขอบทางด้านซ้ายของรถเราเอาไว้ครับ เพื่อเผื่อระยะให้รถคันที่แซงไปได้โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงสิทธิ์มาก่อนมาหลังในเลนของตนนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่นครับ และหากเราเป็นรถที่กำลังจะถูกแซงนะครับให้คิดเสมอครับว่าอาจจะมีรถคันหลังขับแซงซ้อนมาอีกคันก็ได้ให้เบี่ยงรถชิดเส้นขอบทางให้มากที่สุดครับเพื่อเผื่อระยะปลอดภัยชะลอความเร็วและดูกระจกหลังเสมอครับในขณะเดียวกันครับถ้าเราเป็นผู้ขับรถแซงเองต้องดูรถที่วิ่งสวนมาในเลนตรงข้ามก่อนเสมอว่าไม่มีรถสวนมาอย่างแน่นอนนะครับมิฉะนั้นอาจเกิดอุบัติเหตุได้และจำไว้เสมอนะครับว่าเราไม่ควรแซงซ้อนไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามครับเพราะระยะการแซงที่เพิ่มขึ้นก็เพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุครับ ผมจะสรุปให้นะครับสำหรับเทคนิคการแซงที่ปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนครับ 1. สังเกตผู้อื่นและประเมินตนเอง 2. ทัศนวิสัยข้างหน้าโล่งปลอดภัยและถูกกฎหมาย 3. ดูกระจกมองหลังและตรวจสอบจุดบอดให้ดี 4. ให้สัญญาณไฟข้าง 5. เลือกความเร็วให้เหมาะสม 6. กะจังหวะเว้นระยะห่างและสำรองเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินเอาไว้บ้าง 7. ไม่อยู่ในจุดบอดของผู้อื่นนานเกินไป 8. กลับเข้าทางอย่างระมัดระวังขับเว้นระยะให้ดีระหว่างคันหน้าและคันหลัง 9. อย่าลืมปิดสัญญาณไฟและที่สำคัญนะครับเรื่องของผลกระทบจากอุบัติเหตุการชนด้านหน้าตัวเราครับจะพุ่งไปข้างหน้าชนกับของหรือวัตถุตามแรงเคลื่อนที่ยิ่งเร็วยิ่งรุนแรง เพราะอุบัติเหตุจากการแซงมักเกิดขึ้นจากการเร่งความเร็วแบบเฉียบพลันเพื่อแซง อันตรายมากๆเลยนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะพี่ ต่อไปหนูขับเองดีกว่า
โถแอมให้โอกาสพี่หน่อยสิ
ไม่ต้องเลย
เรียนรู้เพื่อความไม่ประมาทของเราและเพื่อนร่วมทางนะครับ เพราะเรื่องบนท้องถนนไม่ใช่เรื่องตลก อย่าลืมใช้หลักการการคาดการณ์อุบัติเหตุอยู่เสมอ เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวคุณเองและผู้อื่นนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ